สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้มาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ขนาดประมาณ60เซนคูณ2เมตรค่ะ มีชายครุยนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 1,700 บาทค่ะวันนี้ราคาพิเศษ 1,700 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 1,700 บาทค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีพื้นต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สีธรรมชาติค่ะสีแบบนี้นะคะ เทาๆนะคะสีเทา มีชายครุยนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ60เซนคูณ2เมตรนะคะ สีธรรมชาตินะคะ สนใจทักมาค่ะ 1,800 บาทค่ะผืนนี้ 1,800 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะผืนนี้ เป็นสีธรรมชาติค่ะผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าหกตะกอค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ เชิงล่างค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้ ผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วเป็นหกตะกอนะคะเชิงล่างเชิงเดี่ยวสนใจทักมาค่ะ 3,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะโกนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่าง สวยๆค่ะผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ทอสอดริมนะคะผืนนี้ทอสอดริมบนล่างค่ะ บางท่านก็ชอบสอดริมนะคะบางท่านก็ไม่ชอบเพราะว่าทอสอดริมเนื้อตรงนี้จะแข็งๆนิดนึงนะคะ ทำให้ใช้ผ้า ไม่ม้วนนะคะแข็งแรงอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ท่านใดชอบค่ะ แต่เนื้อผ้าสวยนะคะ สนใจทักมาค่ะ 3,100 บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าหกตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เชิงล่างแบบนี้ค่ะ หกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วทอ สวยๆแบบนี้ค่ะสนใจทักมาค่ะ 3,100 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะผืนนี้ทอสอดริมบนล่างนะคะ ขาวดำแบบนี้ค่ะ ผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ สนใจทักมาค่ะ 3,100 บาทค่ะ 3,100 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนขายค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ